อะไร
อะไรวะ
ไหน อะไรอะ อะไร อะไร นกเสร็จแล้วครับผมเอานกฝึกมาครับผมเจ้าประจวบครับ ตอนแรกจากประจวบก็ตั้งชื่อเจ้าประจวบเลย มาครับเซียนดัดครับผม
เซียนดัดอีกแล้ว
นี่มันไอหนึ่งกุ๊กเลยนี่หว่านะเดี๋ยวเราติดตามชมครับผมมาเซียนดัดครับเดี๋ยวเอารอดูนกฝึกกันครับว่าจะได้เรื่องไหม ตอนนี้นกฝึกกำลังขันอยู่นะครับผม ขันโยนอยู่นะ <laughs> อดขำไม่ได้ ตอนนี้นกฝึกกำลังขันโยนนะครับ ไม่รู้จะมีนกเข้าไหมครับ นกน่าจะลงกินอยู่เดี๋ยวคงจะขึ้นขันแล้วครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับผมกลับแล้วนะครับผมเห็นนกป่าไม่มีนกขันเลยวันนี้เงียบมากครับผม มาแฝนฝึกนกแต่นกขันดีอยู่ครับนกฝึกขันดีอยู่ถือว่าใช้ได้ครับเจ้าประจวบครับผม แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บครับเดี๋ยวถ้าไม่มีขึ้นนกไอ้นกขึ้นขันก็น่าจะกลับบ้านครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับเอาแค่นกฝึก ออกแล้วขันก็พอแล้วครับไม่ได้แต้มก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตามชมครับผม อะไร
อะไรวะ
ไหน อะไรอะ อะไร อะไรโหหญ้าสูงมาก นกอะไรวะดัด ฮะ มีไหม ฮะ อ้าวนกมึงดิ้นเหรอ นกมึงดิ้นเหรอ นกมึงดิ้นใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเฮียเราให้ดีใจได้อะ โอ้ตายตายตาย
มันโดดอะไรมันตากแดดเลย
โหโดดโห นกชอบแดดชักขึ้นไปโดนแดดด้วย ไม่ขาดได้พอดิ้นให้ตกใจอีก
ดิ้นให้ตกใจ
เหนื่อยเลยวิ่งตามมึงเนี่ยนกมึงเนี่ยสัตว์หลอกชิบหาย โอ้โหเหนื่อยเลย <laughs> เดินมาเก็บธรรมดาก็ไม่ได้นะ
ลื่นด้วย
ไม่หนึ่งแม่งเหมือนนกติดจริงนะ
อืม
โอ้ แต่กูก็ยังว่าอย่าถ้านกติดมันน่าคูนะ
ใช่
โอ้ย ป่ายังรกเลย บรรยากาศ รอบที่ต่อครับโอ้โหหญ้าสูงกว่าหัวอีก
ยินแล้ว
เหนื่อยมาก
ว่าต้องหิ้วไปต้อง
เอาไอ้นี่ปิดกันดิ
ร้อนว่ะเฮีย ร้อนนะ
วันนี้ไม่หมานนะครับผม
ป่าก็ไม่ค่อยขันเลย
นกป่าไม่ค่อยขันเลยไม่เห็นตัวแล้วเนี่ย
ยังไม่เห็นตัวคึกๆแบบมีอะไร
FC ป่ะโหขยันต่อทุกวันเลยนะ ชีวิตขาดป่าไม่ได้ครับ
เห็นไหมขันแล้ว
ฮะ อะไรอะ
ยังไม่ได้ยินเสียงตัวหมายเลยนะวันนี้นะ
ว่าหลังมานั่งตรงนี้แฝนตรงนู้นแล้วมั้ง เหมาะดีมาร่มเย็นดีนะ
เย็นด้วย เอาน้ำมาทามันกินด้วยนะ
วันนี้ไม่หมานครับ
นี่มีร่องเดินขึ้นไปอีกนะเองนะ
ใช่ ตอนที่มันถ่ายเตียเราแม่งหน้ามาถ้าเรารู้ว่ามันมีนกดีๆนี่เรามาแล้ว
เราไปดูว่า
โหดูดิหญ้าสูงยิบหายเลย
ยาท่วมหัว
หญ้าท่วมหัวเลยดูดินะ
โอ้โห
แต่ถือว่าดีอยู่เพราะว่านกฝึกเราขันดี นกฝึกเราขันดีอยู่
มาสายด้วยนะ
เรามาจะ8 โมงแล้ว
มา 7 โมงกว่าเลย7 โมงครึ่งเลย
7:30จะ8 โมงแล้ว นกผมแฝดต้นนี้นะครับ วันนี้ไม่หมานไม่เป็นไรครับขอให้นกเราขันก็โอเคแล้วถือว่าผ่านอยู่เดี๋ยวค่อยฝึกกันต่อไปครับ ถ้านกขันก็มีแรงใจออกต่อไม่งั้นไม่มีแรงใจออกเหนื่อย ไม่ขันแล้วโมโหนะมาไกลๆนี่
แต่ไม้แรกมันเล่นอยู่แล้วแหละ
โอเคครับผม นี่ครับเจ้าประจวบครับแฟนฝึกข้างบนนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่วันหลังครับ เดี๋ยวนกลงครับผมครับสภาพหมายที่มาต่อวันนี้ครับผม ตีนเข่าครับ วันนี้เอานกออกมาฝึกครับผม นกป่าไม่ขัดเลยวันนี้เงียบมาก แต่ว่านกฝึกขันดี ถือว่าผ่าน เอานกใหม่ฝึกอยู่2 ตัวตอนนี้เจ้าประจวบกับ เจ้าสองปุ๊กครับ ต่อได้จากประจวบก็ตั้งประจวบเลย สลับกันฝึกอยู่ครับ เริ่มเอาดีกันทั้งคู่แล้ว ออกเรื่อยๆ รกมากครับป่าผม สายลุยไม่คุยเสียเวลาครับ ฮะ นี่แหละถูกแล้ว ไหน เดินมาเรื่อยเริ่มโล่งแล้วครับ โอ้ยแดดก็ร้อนมาก เห็นดัดครับผม ฟ้าฝนตกไม่สนใจครับ ออกต่อเนี่ยครับผม มันเข้าเส้นเลือดไปแล้วครับ ถือว่าเดินไกลเหมือนกันนะ ฮะนัด โอ้ยกว่าจะออกทางได้ เล่นซะเหนื่อยเลย ถึงตรงนี้ เดินแย่เลย นะครับผม นี่มาฝึกนกครับ ให้หมานครับผม เซียนดัดครับผม มากับเซียนดัดครับ โอ้โหเดินเข้าไปไกลมาก ร้อนมากครับผมแดด เด็ดเลย โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะดัดไปแล้วครับผมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ
Why do I pull you close and then ask you to stay? If I didn't say that, why is it so hard to say? If I didn't say.